แดงละเก็บก่อน ข้างในนู้นก็มีแดงอ่ะแต่ลูกเล็กๆ นี่นะคะ เช็ดผ้าถุง มีผ้าถุงเอามาจากเมืองไทยนะ ครั้งๆนี่แหละค่ะ อ้าว ต้นหักเลย ได้มาทั้งต้นเลย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ต้นมันเหลืองแล้ว นี่ค่ะ ลูกขี้เหร่ คือแก่มากแล้วนะคะ เป็นจุดๆแบบเนี้ย ลูกขี้เหร่ นี่ลูกขี้เหร่ ลูกที่แบบยังพออยู่ได้เอาไว้ก่อน เนี่ยค่ะ แก่จัด ก็จะเป็นลายๆแบบนี้เลยนะคะ ปลูกไว้พอได้กินนะ ความสุขทางใจนะ หืม หล่อพร้อมจะไปเข้าค่ายแล้ว เข้าค่ายอันนี้ก็คือเด็กอายุ สิบสาม ปีถึงจะไปร่วมได้นะคะ เป็นของกลุ่มวงดุริยางค์ค่ะ กระดาษหนูเดี๋ยวหล่นนะลูก
ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองอุลสเตนวีคแล้วนะคะ ซึ่งพี่ดื้อจะมาเข้าค่าย ที่นี่หนึ่งอาทิตย์ค่ะ ผู้ปกครองของเด็กๆคนอื่นก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ เตียงเสริมมันต้องประกอบนิดนึงเนาะ พอเราช่วยลูกเสร็จพวกเราก็ออกไปที่เมืองอุลสเตนวีคกันค่ะ พี่ยิ้มบอกว่าเดี๋ยวพาแม่ดื้อขับรถดูเมืองนี้หน่อยนะคะ ตรงนี้สวยนะคะ แต่ว่าเสียดายว่าวันที่แม่ดื้อไปไม่มีแดดนะคะ อากาศออกจะเย็นๆ แล้วก็ครึ้มๆหน่อยค่ะ ลมไม่ค่อยมีนะ แต่ว่าก็มีเอื่อยๆ คือพัดมาก็รู้สึกเย็นหน้านะคะ
มีร้านไทยอยู่สองร้านนะคะ ก็คือ ร้านนี้แล้วก็ร้านนู้น ไม่รู้จะเข้าร้านไหนดี <laughs> พี่ยิ้มมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวดูกันค่ะ ไม่น่ามาจอดใกล้กันเลยเนาะ แบบว่าเนี่ยร้านหนึ่งก็ร้านไทย ร้านนี้ก็ร้านไทย แล้วแบบมาจอดใกล้กัน อืม ไป
Ja, det var godt. Mm. Fint her. Ha på rommet. Har du det?
บ๊าย บาย
Snakkes på lørdag. Så er det snap av og så er det snap av og til, da.
พี่ยิ้มบอกให้พี่ดื้อส่งสแนปหาพ่อกับแม่มั่งนะคะ เป็นบางครั้งบางคราว แต่เชื่อไหมคะไปอยู่เข้าค่ายหนึ่งอาทิตย์เนี่ยได้รับข้อความเดียว ค่ะ
This is how it works now.
โทรหา ไม่รับอีกต่างหาก ไปเรากลับบ้านกันค่ะ
When the gates of earth won't let you out, this is where you fall down.
Komme til avslutningskonserten her på Musikkveka tjue tjuetre.
กันก็เขาก็จะมีเขียนชื่อเขียนอะไรแบบเป็นที่ระลึกให้กันใส่เสื้อนะคะ พี่ดื้อก็ได้มาประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้แม่ดื้อก็จะกินขนมจีนนะ วันนี้ต้องไปส่งพี่ดื้อไปเข้าค่ายนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะพาไปดูนะ ตอนที่เราออกเดินทาง แต่ว่าตอนนี้ก็คือเว้ยไฟหมด แต่ว่าตอนนี้ก็คือแม่ดื้อจะต้มขนมจีนพร้อมกับต้มไข่เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องใช้หม้อหลายใบ แล้วก็อุ่นน้ำยาที่แม่ดื้อทำไว้ในฟรีซนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะพาลงไปเก็บผักข้างล่างนะคะ แม่ดื้อไม่มีผักติดบ้านเลยนะคะ ลืมซื้อค่ะ วันนั้นไปตลาดกับพี่ยิ้มแล้วตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยนะคะ ลืมซื้อหัวกะหล่ำปลีค่ะ แม่ดื้อก็เลยว่าจะลงไปเก็บถั่วลันเตาของแม่ดื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มอันนี้ไว้ แล้วแม่ดื้อจะพาลงไปเก็บถั่วลันเตาค่ะ แม่ดื้อลืมเอารองเท้าลงมานะคะ รองเท้าแม่ดื้อเก็บไว้ข้างบน ใส่รองเท้าพี่ยิ้ม <laughs> ยังใส่ชุดนอนอยู่เลยนะคะ กะว่ากินข้าวเสร็จก็จะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็สวยพร้อมเดินทางเลยค่ะ อากาศเย็นๆอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ายังยังไม่มีแดดนะคะ ตั้งแต่แม่ดื้อกลับมาจากเมืองไทยค่ะ นอร์เวย์ยังไม่มีแดดให้แม่ดื้อเห็นเลยนะคะ คือครึ้ม แล้วก็แบบไม่มีแดดแบบคำว่าไม่มีแดดของแม่ดื้อก็คือไม่ได้มีแดดแบบว่าเปรี้ยงๆนะคะ มีแบบหลุดก้อนเมฆมาบ้างแพลมๆนิดหน่อย แล้วก็หายไป แม่ดื้อเอาถ้วยลงมาเก็บถั่วลันเตานะคะ ตอนนี้ผักในสวนของแม่ดื้อก็ <laughs> ขี้เหร่ค่ะ ไม่ได้มาดูเลยนะคะ เดี๋ยวเอาถ้วยวางไว้ก่อน เดี๋ยวแม่ดื้อจะดูให้พามาดูไอ้ต้นนี้ค่ะ ถ้าเป็นเมืองไทยกลัวงูนะเนี่ย แต่อยู่นอร์เวย์แถวบ้านแม่ดื้อไม่มีนะคะ ตรงนี้มันไม่ได้สูง อันนี้คือลูก เดี๋ยวนะยืนดีๆ เดี๋ยวล้ม พื้นมันไม่เสมอ อันนี้คือลูก บ้านบ้านแม่ดื้อเรียกว่า bringebær นะคะ ที่เมืองไทยเขาเรียกว่าอะไรอะ ราสเบอร์รี่ อันนี้คือราสเบอร์รี่ป่านะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยออกเยอะเลย มันจะหวานหวานอมเปรี้ยวอร่อยนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อยังไม่ได้อยากกินนะ เก็บแค่นี้พอ เรามาเก็บถั่วลันเตาดีกว่า นี่ค่ะถั่วลันเตาของแม่ดื้อ ต้นเขาออกสีเหลืองแล้ว ต้นเขาจะตายแล้วนะคะ อากาศเริ่มเย็น เปรี้ยว ยังไม่ได้กินอะไรครับ ปากยังแบบเพิ่งตื่นนอน <laughs> เปรี้ยวแบบกรามไม่นี่เลยค่ะ กราม มันเปรี้ยวไปถึงกรามค่ะ พูดไม่ถูก ต้นสตรอเบอรี่แม่ดื้อก็รกๆ ลูกมันวันนั้นแม่ดื้อมาเก็บกินได้สี่ห้าลูกนะ ส่วนลูกอื่นๆพวกนี้ไม่รู้ว่าจะแดงทันหรือเปล่านะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้วค่ะ มันจะเน่า นี่มีแดงลูกนึง เก็บเลย เอายังไม่แดงดี นี่ลูกนี้ก็แดงนะ แต่ว่ายังแดงไม่ทั่ว ลูกเล็กจัง นี่ฝั่งนี้ก็มีแดง โอ้ยลูกนี้จะแดงแล้ว ลูกนี้น่าจะเน่าไปละ นี่ติดขี้ดิน เอาก่อน นะเช็ดผ้าถุง <laughs> คนนอร์เวย์เขาเก็บ เอ่อ เขาเก็บอะไรนะ ยู เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ กุลรูท เดี๋ยวแม่นึกก่อน เออ เก็บแครอทค่ะ เขาก็เอาเช็ดกับหญ้ากับดินนะ แล้วเขาก็กิน เนี่ยเดี๋ยวแม่ดื้อจะกิน อืม หวานอมเปรี้ยว ขนลุก <laughs> เพราะว่าปากยังไม่ได้กินอะไรครับ อ่า ตรงนี้มีลูกหนึ่ง แดงละ เก็บก่อน ข้างในนู้นก็มีแดงอ่ะ แต่ลูกเล็กๆ นี่นะคะ เช็ดผ้าถุง มีผ้าถุงเอามาจากเมืองไทยอ่ะ อืม อร่อยแล้ว พอถึงลูกนี้อร่อยแล้วค่ะ เพราะว่าปากเริ่มชินกับความเปรี้ยวแล้ว เก็บผักต่อค่ะ ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ เทียบกับทุกปีที่แม่ดื้อปลูก แม่ดื้อปลูกทุกปีน่าจะได้เยอะกว่านี้ หรือว่าเยอะอยู่ หรือว่าเราดูแล้วตาลาย เด็ดเอาไปแค่กินเป็นครั้งๆนี่แหละค่ะ อ้าว ต้นหักเลย ได้มาทั้งต้นเลย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ต้นมันเหลืองแล้ว มันก็อีกไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะตายแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อเอาลูกขี้เหร่ไปกินกัน นี่ค่ะ ลูกขี้เหร่ คือแก่มากแล้วนะคะ เป็นจุดๆแบบเนี้ย ลูกขี้เหร่ ลูกขี้เหร่ ลูกที่แบบยังพออยู่ได้เอาไว้ก่อน เนี่ยค่ะ แก่จัด ก็จะเป็นลายๆแบบนี้เลยนะคะ ปลูกไว้พอได้กินนะ ความสุขทางใจนะ นี่ถ้าแม่ดื้อข้ามไปฝั่งมนเดก็จะเอาไปให้น้องพิมรี่พาย น้องพิมรี่พายของแม่ดื้อนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปทางนั้นนะ ได้ไปเมื่อไหร่จะเก็บไปให้นะ <laughs> ไม่ได้ไปก็ไม่ได้กินนะน้องนะ เนี่ยต้นเขากำลังจะแย่แล้วนะคะ กำลังจะแบบตายแล้วค่ะเนี่ย เหลืองไปหมดละ นี่บางต้นนี้น่าจะตายละ มีลูกอยู่นะคะเนี่ย สองลูกต้นเนี้ย แต่ว่าต้นเขาจะตายแล้วอะ มันหมดฤดูแล้วนะคะ มันจะหนาวแล้วค่ะเนี่ย ที่แม่ดื้อบอก นอร์เวย์ปลูกผักได้แค่ถึงเดือนสิงหานี่แหละค่ะ ปลายปลายสิงหานี่ก็หนาวแล้วนะคะ หน้าร้อนมีอยู่สองสามเดือน ต้องแบบว่ารีบกอบโกย พอแล้วค่ะ เยอะแล้วกินไม่หมด อันนี้ก็เอาติดต้นไว้ก่อน โอ้ย ต้นมะเขือเทศของแม่ดื้อแดงเยอะแล้วค่ะ ยังไม่ได้อยากกินส้มตำไง เห็นไหมคะ อยู่ในบ้านปลูกผัก ต้นกระหล่ำปลีของแม่ดื้อก็ไม่ยอมห่อให้นะ ได้แค่นั้น เดี๋ยวแม่ดื้อจะต้องเอามาผัดแล้วค่ะ เพราะว่าจะต้องลงมาโละ ต้นไม้ต้นผักในนี้นะคะ แต่ยังไม่มีเวลาค่ะ ไป ขึ้นบ้าน ดูภูเขามีแต่หมอกสวยไหมคะ ไปไม่ได้ขึ้นไปกินข้าวก่อนนะคะ จะได้ไปอาบน้ำแต่งตัว จะได้เตรียมตัว แล้วก็เดี๋ยวมาเจอ จะได้เตรียมตัวนะคะ แล้วก็จะได้ไปส่งพี่ดื้อกันค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ นี่ค่ะ แม่ดื้อเอามาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ถั่วลันเตาของแม่ดื้อ ตัดอันนี้ไม่เห็นนะคะ ไม่ได้ตัดออก แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามันเป็นผักปลอดสารที่แม่ดื้อปลูกเองนะ จะสังเกตเห็นว่าไข่ใบนี้จะไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไข่เก่าที่แม่ดื้อใช้ไม่หมดแล้วใส่ตู้เย็นไว้ก่อนไปเมืองไทยนะคะ เนี่ย เดือนกว่าค่ะ ก็เลยผิวไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ อันนี้เป็นไข่ใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมานะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะกินขนมจีนแล้วก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วค่ะ Ikke sunt den da pigen?
Ja,
Å ja, ferdig, ja. พี่ดื้อจัดกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นผ้าห่มนะ แม่ดื้อใส่ไปให้เลยค่ะ จะได้ลูกจะได้ไม่ต้องเอาไปใส่ที่นู่นนะคะ ใส่ไส้ไปใส่ปลอกไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ รองเท้าแตะเสื้อผ้า พี่ดื้อหนูจะไปจากแม่แล้วเหรอ จะคิดถึงแม่ไหมเนี่ยไปตั้งอาทิตย์หนึ่ง ไม่หัวฟูอย่างเงี้ย ไหนหันหน้ามาดูสิ หนูจะไปเข้าค่ายอาทิตย์หนึ่งจะคิดถึงแม่ไหมเนี่ย อะ
Jeg kødda. <laughs>
<laughs> เก็ตดับแปลว่าหลอก แปลว่าแกล้งนะคะ คิดถึงใช่ไหม
Mm.
อืม หอมทีนึงสิ อืม แน่ จะไปขโมยของเขาอีกแล้ว ริปส์บาร์ แม่ขโมยด้วยสิงั้นนะ จริงๆไม่ได้ขโมยหรอกนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านหลังเนี้ย คุณตาเขาแก่แล้ว เขาก็บอกแม่ดื้อว่า เคยเจอกันนะ ก็เคยคุยกัน เขาก็รู้จักกับพ่อปู่แม่ย่าของแม่ดื้อ เขาก็บอกว่าอยากกินก็มาเก็บไปกินเลยนะคะ ไหนพี่ดื้อดูสิ หืม หล่อพร้อมจะไปเข้าค่ายแล้ว เข้าค่ายอันนี้ก็คือเด็กอายุ สิบสาม ปีถึงจะไปร่วมได้นะคะ เป็นของกลุ่มวงดุริยางค์ค่ะ ก็มีหลายโรงเรียนที่ไปนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่พี่ดื้อได้เข้า เข้าค่ายนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะ สิบสาม ค่ะ ไปออกเดินทาง
How did we get here? Tangled in these sheets, while the T V gets to know itself. When I'm without you, I'm always in withdrawal, but doesn't every drug come with side effects? We could go all night forever, we could, maybe we should. I'm not afraid 'cause it feels like you could save me right now, right now. Maybe not, but I gotta See you anyway, right now, baby, right now. It's just you and me, baby. I believe another life is ours. Is that crazy? I'm not afraid 'cause it feels like you can save me right now. Don't wanna come down. Here we are now, no turning back, yeah. Keep it casual, like I'm not obsessed.
กระดาษหนูเดี๋ยวหล่นนะลูก
ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองอุลสเตนวีคแล้วนะคะ ซึ่งพี่ดื้อจะมาเข้าค่าย ที่นี่หนึ่งอาทิตย์ค่ะ ผู้ปกครองของเด็กๆคนอื่นก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาของเข้าไปเก็บข้างในค่ะ
Sängen här nu. Det ska vara i... Var det sån där?
มาถึงก็จะต้องจัดการปูที่หลับที่นอนเองนะคะ ซึ่งปลอกหมอนผ้าห่มเนี่ยแม่ดื้อก็ใส่ปลอกมาให้พี่ดื้อแหละตั้งแต่ที่บ้าน ห้องพี่ดื้อก็จะพักกันสามคนนะคะ เป็นเด็กผู้ชายอยู่รวมกันในห้องเดียวกันเนี่ยแหละค่ะสามคน ซึ่งพี่ดื้อก็สนุกสนานเลยนะคะ ชอบค่ะ เดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกกัน อันนี้มันจะเป็นตึกของโรงแรมเก่านะคะ ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นโรงแรมแล้ว เขาก็ไว้ให้จัดกิจกรรมต่างๆค่ะ
โอ้หนัก
บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีระเบียงให้ตากผ้าตากอะไรด้วย บางทีแจ็คเก็ตเปียกฝนอะไรอย่างเงี้ยก็มาตากได้นะคะ กล่องอันนี้เป็นกล่องที่เขาใส่เก็บของนะ เด็กคนที่สามยังไม่มานะ ตอนนี้เด็กคนที่สองมาแล้ว แล้วก็เตียงเสริมก็มาถึงแล้วนะคะ พี่ยิ้มก็เลยช่วยจัดเตียงกับลูกด้วยนะคะ เพราะว่าเตียงเสริมมันต้องประกอบนิดนึงเนาะ พอเราช่วยลูกเสร็จพวกเราก็ออกไปที่เมืองอุลสเตนวีกันค่ะ พี่ยิ้มบอกว่าเดี๋ยวพาแม่ดื้อขับรถดูเมืองนี้หน่อยนะคะ ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ก็น่ารักค่ะเมืองนี้ก็ขับรถไปแล้วทีนี้แม่ดื้อก็เห็นว่ามีเอ่อร้านไม่ใช่ร้านอาหารไทยสิ เป็นรถขายอาหารไทยนะคะ สอง สองเจ้า ซึ่งจอดคู่กัน แม่ดื้อก็เลยบอกกับพี่ยิ้มนะคะว่าเดี๋ยวขอมาดูร้านไทยตรงนี้หน่อย เพราะว่าแม่ดื้อก็อยากลองชิมนั่นแหละค่ะ พอมาถึงพี่ยิ้มก็เลยไปเข้าห้องน้ำนะคะ จอดตรงปั๊มน้ำมัน แล้วก็แม่ดื้อเห็นมีท่าเรืออยู่ตรงกลางเมืองเลย ก็เลยแวะมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะซื้อน้ำโค้กกลับไปให้พี่ดื้อด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ร้านค้าเขาปิดนะคะ ก็มีปั๊มน้ำมันเนี่ยค่ะที่เปิดพี่ยิ้มก็เลยไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปซื้อน้ำให้ลูกนะคะ แม่ดื้อก็เลยบอกว่าให้ซื้อน้ำเปล่ามาให้แม่ดื้อด้วย เพราะเดี๋ยวแม่ดื้อจะไปซื้ออาหารไทยที่รถขายอาหาร ลองชิมดูนะคะ ตรงนี้สวยนะคะ แต่ว่าเสียดายว่าวันที่แม่ดื้อไปไม่มีแดดนะคะ อากาศออกจะเย็นๆ แล้วก็ครึ้มๆหน่อยค่ะ ลมไม่ค่อยมีนะ แต่ว่าก็มีเอื่อยๆ คือพัดมาก็รู้สึกเย็นหน้านะคะ ไม่ยังไม่รู้สึกว่าเป็นหน้าร้อนอะไร แต่ว่าแม่ดื้อก็ยังไม่ได้ใส่ถุงเท้านะคะ คือแค่เย็นๆนิดๆ แต่ว่าเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยต้องใส่แล้ว เมืองนี้แม่ดื้อก็เพิ่งเคยมานะ แต่พี่ยิ้มบอกว่าแม่ดื้อเคยมาแล้ว แม่ดื้อก็เถียงว่าแม่ดื้อยังไม่เคยมา ก็เลยเดินดูนะคะ อันนี้จะเป็นท่าจอดเรือที่อยู่กลางเมืองเลย ถ้าแดดดีๆนี่จะสวยมากเลยนะ น้ำทะเลที่นอร์เวย์จริงๆใสนะคะ แต่ว่าหินแล้วก็พื้นใต้ทะเลเนี่ยมันเป็นสีดำ แล้วก็พวกปะการัง ไม่ใช่พวกปะการังสิ พวกพืชใต้ทะเลค่ะ มันไม่ค่อยโดนแดด มันก็เลยแบบไม่เป็นสีเขียวนะ มันจะเป็นสีน้ำตาล สีออกดำๆ พอมองลงไปน้ำมันก็เลยเห็นเป็นสีดำๆแบบนั้นนะคะ ก็เดินเล่นตรงนั้นเสร็จแม่ดื้อก็เลยเดินไปที่รถขายอาหารนะคะ ว่าเดี๋ยวจะดูว่าจะกินอะไรค่ะ
มีร้านไทยอยู่สองร้านนะคะ ก็คือร้านนี้แล้วก็ร้านนู้น แม่ดื้อจะเข้าร้านไหนดี <laughs> พี่ยิ้มมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวดูกันค่ะ ได้มาแล้วค่ะหนึ่งกล่อง วันนี้ชิมร้านนี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันที่มารับพี่ดื้อถ้ามีโอกาสก็ค่อยมาชิมร้านสีเหลืองนี้นะคะ ให้พิมพ์ซื้อน้ำมาให้ขวดหนึ่งแน่เนี่ย ไม่น่ามาจอดใกล้กันเลยเนาะแบบว่าเนี่ยร้านหนึ่งก็ร้านไทยร้านนี้ก็ร้านไทยแล้วแบบมาจอดใกล้กัน อืม ไป
Ja, det var godt.
เอ้ยเชื่อเปิดสเต็กนุดละ ผัดซีอิ๊ว เอาช้อนกับ พี่ยิ้มจะพาไปขับรถเล่นเดี๋ยวไม่ได้จะกินนะคะ เดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อนค่ะ
Fin her. Mm. Fint her. Ha på rommet. Ha det da.
บ๊าย บาย
Snakkes på lørdag. Send en snap av og send en snap av og til, da.
พี่ยิ้มบอกให้พี่ดื้อส่งสแนปหาพ่อกับแม่มั่งนะคะ เป็นบางครั้งบางคราว แต่เชื่อไหมคะไปอยู่เข้าค่ายหนึ่งอาทิตย์เนี่ยได้รับข้อความเดียวค่ะ โทรหาไม่รับอีกต่างหากไปเรากลับบ้านกันค่ะ
Gates of earth won't let you out. This is where you fall down. You weren't ready when heaven rained down in a storm cloud. Oh, don't let your feelings out. Every word you speak on the back page, dripping in a joke in a seascape. In your love shell, you weren't ready to meet the angels. When you fall, then I don't. When you care, then I won't. You weren't ready when heaven rained down. When you fall, should've cared. When I see you standing there, we fall, should've cared.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปรับพี่ดื้อกันนะคะ ลูกชายแม่ดื้อก็ไปเข้าค่ายครบหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ เพราะว่าฝนตกมาตลอดเลยตั้งแต่แม่ดื้อกลับมาวันนี้ก็คือแบบสว่างนิดนึง แล้วก็บนเขาก็มีหมอกสวยเลยค่ะ แม่ดื้อก็เก็บบรรยากาศข้างทางมาให้ดูนะคะ รู้สึกว่าดีใจค่ะวันนี้เพราะว่าพอลูกไม่อยู่บ้านแล้วเงียบเหงากันสองคนตายายนะคะ วันนี้ก็จะไปรับลูกลูกชายสุดที่รักแล้วค่ะ เนี่ยหมอกลงจนแบบว่ามองไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ ขึ้นมาบนเขาอันนี้แม่ดื้อต้องขับรถข้ามเขานะคะ ก็จะเป็นหมอก พอลงมาสักพักหนึ่งจะเข้าถึงอีกเมืองหนึ่งอะค่ะ ก็ท้องฟ้าก็เริ่มเคลียร์นะคะ แล้วก็เราต้องต่อเรือข้ามฟากไปด้วยนะคะ ก็ฝนตกอีกแล้วค่ะ อากาศก็ไม่ค่อยดีเลยนะคะ ตั้งแต่แม่ดื้อกลับมาจากเมืองไทยเนี่ยเจอฝนตลอดเลยค่ะ ไม่ค่อยได้เจอแดดเลยแบบแดดมาแบบแป๊บเดียวแล้วก็หายไปนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าท้องฟ้าเหมือนจะสดใสขึ้น ก็ขอให้มีแดดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีแดดเนี่ยมันจะหนาว แล้วก็อุณหภูมิตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีแดดก็จะแบบเย็นกว่านี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้มันจะเป็นช่วงที่แบบว่าเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะแบบฝนตกลมพัดก็จะหนาวค่ะ เรามาถึงตรงที่เด็กๆเขาอยู่กันแล้วนะคะ เด็กๆเขาก็เก็บของออกมากองรอไว้
หอมหน่อยสิคิดถึงจังเลย อืม สนุกไหมลูก สนุกลืมแม่เลยเหรอ <laughs> คิดถึงจังเลยดื้อ
Nå kan vi gå ut da.
เดี๋ยวเด็กๆเขาก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะ ให้กับผู้ปกครองที่มารับลูกได้ดูกันนะคะ เพราะว่าหนึ่งอาทิตย์ที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็มีซ้อมมีอะไรกัน ก็จะมีโชว์ให้ผู้ปกครองดู ตอนนี้พี่ยิ้มก็เอาของลูกมาใส่ไว้ในรถค่ะ
Sånn. Resten til
Komme til avslutningskonserten her på Musikkveka tjue tjuetre.
การเข้าค่ายดนตรีครั้งนี้นะคะ ก็จะมีเด็กๆจากในภูมิภาคนะคะ ไม่ใช่เป็นจังหวัดและจังหวัดเดียวนะคะ หลายๆจังหวัดที่อยู่ในภาคเดียวกันนะคะ มาอยู่รวมกันนะคะ ก็จะมีหลายๆวงดุริยางค์ที่มาอยู่รวมกันก็เขาก็จะมีเขียนชื่อเขียนอะไรแบบเป็นที่ระลึกให้กันใส่เสื้อนะคะ พี่ดื้อก็ได้มาประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปห้างกันต่อนะคะ เพราะว่าพี่ยิ้มกับพี่ดื้ออยากไปกินซูชินะคะ แล้วก็จะไปซื้อของกันด้วยนิดหน่อยก็เลยตกลงกันว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแวะที่ห้างกันก่อนที่เราจะกลับบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลับนะคะ แดดดีเลยค่ะ ตอนมานี่ทั้งฝนทั้งครึ้มทั้งเมฆทั้งหมอกนะคะ ตอนกลับนี่สว่างสดใสสวยงามเลยค่ะ อันนี้เราก็ข้ามเรือกลับเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตอนกลับอันนี้สวยแม่ดื้อก็เลยออกมาถ่ายคลิปด้านนอกของเรือให้ได้ชมกันนะคะ เรือข้ามฟากที่นอร์เวย์ก็จะเป็นเรือระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ไม่มีใช้น้ำมันแล้วนะคะ ตอนนี้แถวบ้านแม่ดื้อนะ ก็จะเป็นไฟฟ้าหมดค่ะ เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลับสวยไหมคะ ทะเลใหญ่นะคะ แล้วก็แบบมองเห็นเนี่ยนี่จะเป็นบรรยากาศในเรือ คือมันใหญ่มากนะคะ รถสามารถขึ้นได้หลายคันมาก อันนี้คือไม่เต็มนะ ก็ยังมีที่ว่างเหลือนะคะแม่ดื้อก็ออกมาถ่ายบรรยากาศด้านนอกให้ได้ชมกันนะคะ พี่ยิ้มกับพี่ดื้อก็นั่งอยู่ในรถไม่ได้ไม่ได้ออกมากับแม่ดื้อนะ อันนี้ก็คือเกาะที่เราข้ามไปรับพี่ดื้อมาเมื่อกี้นะคะ ส่วนเรือลำนี้ก็เป็นเรือที่สวนทางกัน ตอนนี้ก็ข้ามมาถึงฝั่งที่จะไปเมืองโอเลซุนแล้วค่ะ เราก็จะไปกันที่ห้างที่ห้างมั่วนะคะ ชื่อว่ามั่ว อยู่ที่เมืองโอเลซุนค่ะ เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนอร์เวย์นะ แต่ว่าใหญ่ที่สุดของนอร์เวย์ก็ไม่เท่าสยามพารากอนบ้านเราหรอกค่ะ บ้านเราเนี่ยอลังการที่สุดละ สยามพารากอน สยามดิสคัฟเวอรี่ คือแบบที่สุดของแม่ดื้อแล้วนะ ตอนนี้ก็มาถึงห้างแล้วนะคะ ก็เอาพี่ยิ้มกับพี่ดื้อไปจอดไว้ที่ร้านซูชินะคะ ส่วนแม่ดื้อก็เดินซื้อของค่ะ ก็ได้ลิปสติกมาแท่งหนึ่งนะคะ ไปละไปร้านเครื่องสำอาง ก็แปลกใจตัวเองเหมือนกัน ตอนเดินทางทำไมไม่ซื้อ ซื้อที่สนามบินมันจะถูกกว่านะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ก็มาที่ร้านเอเชียนะ แม่ดื้ออยากกินขนุนเห็นแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็เลือกที่ดีที่สุดมา แล้วก็ได้กระท้อนมาลูกสุดท้ายนะก็ไม่ค่อยสวยหรอก แต่ว่าก็เอามาเพราะว่าอยากกินค่ะ ก็ได้มะม่วงมาด้วยนะคะ ก็ไปเจออะไรที่อยากกินก็ซื้อค่ะ เพราะว่าบ้านแม่ดื้อไม่ได้อยู่ในเมืองเนาะ จะไปในเมืองทีก็ต้องข้ามเขาเหมือนที่ถ่ายให้ดูเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าร้านเอเชียจะอยู่ตามเมืองใหญ่ บ้านแม่ดื้อเป็นบ้านนอกนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งที่ร้านซูชิแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ยิ้มกับพี่ดื้อก็กำลังทานกันอยู่ ก็มานั่งรอค่ะ เพราะว่าแม่ดื้อไม่อยากกินนะคะ แม่ดื้อจะกลับไปกินข้าวที่บ้าน กินเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันนะคะ ส่วนพี่ดื้อก็ไปเปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้แดดออกแล้ว พี่ดื้อเขาร้อนค่ะ แม่ดื้อก็ถามว่าไปเข้าค่ายสนุกไหม พี่ดื้อเขาก็สนุกนะคะ มีความสุข ความที่เป็นลูกคนเดียวนะ เวลาได้ไปเข้าค่ายไปเจอเพื่อนๆเขาก็จะสนุกอะค่ะ พอกลับมาก็กวนแม่น่าดูเหมือนกันนะ เหมือนไม่ได้หยอกแม่นาน แม่ก็แกล้งไปเหมือนกันนะ แม่ดื้อเอาขนุนมากินในรถนะคะ เพราะว่าอยากกิน แล้วดูสิคะ ขนาดว่าเลือกแบบที่มันดีที่สุดแล้วนะ มันก็ยังไม่ค่อยสวยเลยค่ะ มันจะออกเปรี้ยวนะ ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย แต่บางทีไปมันก็เลือกไม่ได้นะ เพราะว่าแม่ดื้ออยู่ไกลใช่ไหมคะเนี่ย ดูสิ ซื้อครึ่งทิ้งครึ่งบางทีก็เจ็บใจ พี่ดื้อก็สลบค่ะ สงสัยจะหมดแรง เพราะว่าอยู่กับเพื่อนหลายวันนะคะ คงจะนอนดึกด้วยแหละ แม่ดื้อคิดว่านะ แม่ดื้อบอกว่าหนูไปแล้วก็ส่งข้อความหาแม่ทุกวันนะครับ แต่เชื่อไหมคะ สี่วันถึงได้ข้อความหนึ่ง อยากจะเด็ดหัว โทรหาก็ไม่รับด้วยนะ แม่ดื้อบอกว่าเปิดโทรศัพท์ด้วยนะลูก เผื่อแม่คิดถึงหนูแม่โทรหา โทรหาก็ไม่รับค่ะ วัยรุ่น ตอนนี้แม่ดื้อก็มาแวะซื้อกับข้าวกันนะคะ ก็พี่ดื้อจะนอนอยู่ในรถก็เลยไม่ได้มาด้วยนะคะ แม่ดื้อกับพี่ยิ้มก็มาซื้อกับข้าวกันค่ะ ก่อนกลับบ้าน เพราะว่าวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ร้านจะปิดนะคะ ที่นอร์เวย์ร้านจะปิดวันอาทิตย์นะคะ ร้านขายของร้านอะไรก็จะปิดหมดเลย เพราะว่าถือว่าเป็นวันหยุด แม่ดื้อก็เลยต้องมาซื้อของวันนี้ค่ะ เพราะว่าได้ผ่านเป็นทางผ่านด้วยนะคะ ก็เลยต้องแวะซื้อกับข้าวก่อนของในบ้านก็ คือกับข้าวเนี่ยแม่ดื้อจะซื้อกันอาทิตย์ละครั้งนะคะ หรือว่าถ้าเกิดอะไรขาดก็ซื้อเพิ่มในช่วงสัปดาห์เอา แต่ส่วนใหญ่ก็จะเมนหลักก็จะซื้อกันวันอาทิตย์นะว่า เอ่อวันจันทร์จะกินข้าวอะไร วันอังคารจะกินอะไรเงี้ย ก็จะแพลนกันไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับมาหาพี่ดื้อค่ะ ก็ยังคงสลบอยู่เหมือนเดิมนะคะ สงสัยจะใช้พลังงานเยอะ ซื้อของเสร็จพวกเราก็เดินทางกลับบ้านกันค่ะ ตอนกลับนี่วิวสวยแล้วนะคะ เพราะว่าแดดออก เวลาแดดออกเนี่ยถ่ายคลิปยังไงก็สวยค่ะ มันมันได้แสงสีที่สวยกว่าแบบทะมึนทึนไม่มีแดดนะคะ แม่ดื้อก็ชอบเวลาถ่ายคลิปที่แบบว่ามีแดดนะ รู้สึกว่าภาพมันสวยกว่า ถึงแม้จะใช้กล้องตัวเดียวกัน ถ่ายเวลาแสงน้อยกับเวลาแสงมากเนี่ยมันต่างกันมากเลยนะคะ เนี่ยดูสิ ความสวยงามมันต่างกันเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแม่ดื้อแล้วค่ะ อันนี้อยู่แถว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 โบสถ์ฟิกซ์ดอลใกล้ๆกับโรงเรียนอนุบาลที่แม่ดื้อทำงานนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแถวบ้านแล้วค่ะ กลับมาถึงบ้านก็มาลักกินลูกเอ่อริปส์ของเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านหลังนี้คุณตาแกปล่อยบ้านเช่านะคะ แกก็บอกว่าให้กินเลย เพราะว่าแกไม่ได้มาเก็บนะเนี่ย ลูกแบบนี้เขาเรียกว่าริปส์บาร์นะคะ แม่ดื้อจะเรียกว่าริปส์ ก็มันก็จะออกเปรี้ยวๆอมหวาน ถ้าเกิดว่าทำแบบว่าพริกแจ่วค่ะใส่ข้าวคั่วแล้วก็เอาเอาเม็ดอันเนี้ยไปใส่ด้วยแล้วก็ตักซดนะ เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยค่ะ แม่ดื้อก็ไม่ค่อยได้มาเก็บกินหรอกนะคะ นอกจากว่าออกจากบ้านมาเงี้ยก็จะมาเก็บส่วนใหญ่ก็จะเป็นนกค่ะ นกจะมากินแล้วก็พี่ดื้อด้วย พี่ดื้อก็ชอบกินนะคะก็จะมาเก็บกินแบบว่าสี่ห้าพวงแล้วก็กลับเข้าบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้พี่ดื้อก็ตื่นแล้วนะคะ มาถึงบ้านแล้ว เนี่ยนกมากินนะคะ เห็นนกบินออกไปจากพุ่มไหมคะ พ่อปู่ไม่ได้พ่อปู่ของแม่ดื้อก็มาตัดหญ้าให้เขาด้วยนะคะ จริงๆฝั่งทางนี้เป็นฝั่งทางบ้านเขานะคะ แต่พ่อปู่แม่ดื้อก็มาตัดหญ้าให้ด้วยเพราะว่าหลานกับลูกสะใภ้เดินไปกินลูกริปส์ค่ะ จะได้ไม่ไม่รกนะคะ พี่ดื้อก็มาลักของเขากินกับแม่เนี่ยนะคะ จะพูดว่าลักก็ไม่ใช่เพราะว่าขออนุญาตเจ้าของบ้านเขาไว้แล้วนะคะ เขาก็ให้เก็บกินค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บของขึ้นบ้านกันแล้วนะคะ ก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับวันเสาร์ของเราในอาทิตย์นี้นะคะ ตอนนี้ก็จะได้กลับไปหอมลูกกอดลูกแล้วค่ะ